สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/3ทุกคนนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยคุณครูก็ได้ลงคลิปนะคะ ก็คือเป็นคลิปของการพานักเรียนอ่าน ภาษาพาทีบทที่ 8 นะคะ ภูมิใจภาษาไทยของเรา ทีนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก็คือเราจะใช้เล่มแบบฝึกทักษะภาษานั่นเองนะคะ นักเรียนก็นำหนังสือภาษาพาทีมาเปิดเพื่อ ประกอบการตอบคำถามแบบฝึกทักษะภาษาด้วยก็ได้นะคะ ตอนนี้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกทักษะภาษานะคะ เล่มสีส้มๆนะคะ ไปหน้า 74 เลยนะคะจะเป็นการตอบคำถามค่ะ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ถามว่านักเรียนคิดว่าทำไมรัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทย นะคะ โจทย์ถามว่านักเรียนคิดว่าทำไมรัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทย วันภาษาไทยแห่งชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งสาเหตุที่รัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ นะคะ ก็เพราะอันนี้ค่ะนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ได้อภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ 2505 นะ ตอนพ.ศ. 2505 นะคะ ในหลวงได้อภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทย นะคะ จึงทำให้รัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินั่นเอง นะคะดังนี้นักเรียนก็เขียนนะคะ เหมือนที่ครูเขียนลงไปให้เนี่ยนะคะ ในหลวงนะคะ รัชกาลที่ 9 ได้อภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2505 นั่นเองนะคะ เลยทำให้รัฐบาลได้กำหนดให้ 29 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินับตั้งแต่นั้นมานั่นเอง นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ถามว่าโรงเรียนของน้ำผึ้งมีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติทุกปี ในเรื่องใช่ไหมคะ กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติของน้ำผึ้งจัดทุกปี โรงเรียนของนักเรียนจัดกิจกรรมวันภาษาไทยหรือไม่ โรงเรียนของนักเรียนจัดกิจกรรมวันภาษาไทยหรือไม่ตรงนี้นักเรียนจะต้องตอบว่าจัดหรือไม่จัด ใช่ไหมคะ โรงเรียนของเรานะคะ หัวไซเรือนประชาบาลเนี่ยนะคะ ได้จัดนะคะนักเรียนแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนป.2 ปีนี้เราไม่ได้เปิดเรียนนะคะเราก็เลยไม่ได้จัดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปีที่แล้วอ่ะโรงเรียนเราจัด นะคะ จัดป.6 นะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนักเรียนอยู่ป.2 นักเรียนได้ทำกิจกรรมไหมรู้สึกว่าครูแอนน่าจะให้ทำแน่เลยนะคะบางคนก็มีคัดลายมือหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะคะให้นักเรียนตอบมาว่านักเรียนจำได้ไหมว่าคุณครูแอนเคยให้ คัดลายมือหรือว่าวาดภาพระบายสีหรือว่าตอบปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะหรือนักเรียนอาจจะบอกว่าไม่เห็นมีนะนักเรียนก็อาจจะบอกว่าไม่จัดก็ได้หรือบางคนบอกว่าผมจำได้ผมได้รางวัลอยู่อะไรเงี้ยก็เขียนว่าจัดไปก็ได้นะคะอันนี้ นะตอบว่าจัดหรือไม่จัดนะคะทีนี้ถ้าคนที่ตอบว่าได้จัดเนาะถ้ามีก็จะถามว่าจัดกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้านักเรียนตอบว่าได้จัด นักเรียนต้องตอบว่ากิจกรรมอะไรนึกออกไหมเช่น มีกิจกรรมคือกิจกรรมคัดลายมืออย่างเงี้ยนะคะมีแล้วก็ตามด้วยกิจกรรมว่าทำอะไรหรือถ้านักเรียนบอกว่าไม่ผมไม่ได้ทำผมจำไม่ได้นักเรียนก็อาจจะตอบว่า ไม่มีนะคะไม่มีทีนี้คนที่ตอบไม่มีเนี่ยต้องตอบต่อด้วยว่าถ้าไม่มีนักเรียนต้องการให้โรงเรียนจัดกิจกรรมอะไรถ้านักเรียนตอบว่าไม่มีนักเรียนต้องบอกว่า อยากให้มีกิจกรรมอะไรแล้วแต่นักเรียนเลยอยากให้มีอะไรตอบปัญหาคัดลายมืออยากให้มีอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นคำถามปลายเปิดนะคะครูก็จะไม่ตอบลงมาให้นี้แล้วแต่นักเรียนนะ ต่อไป ข้อที่3เรื่องคุณย่าของฉันนักเรียนได้ข้อคิดที่จะนำมาปฏิบัติในเรื่องใดบ้างคุณย่าของฉันพ้องรูปพ้องเสียงมันจะเป็นเรื่องที่คุณย่านั้นสอนเราใช่ไหมคะแล้วนักเรียนถามว่าแล้วเขาถามว่านักเรียนจะนำข้อคิดมา ปฏิบัติในเรื่องใดบ้างนะคะในเรื่องนี้นะคะเราก็จะ ได้ข้อคิดก็คือ การประพฤติและปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะแล้วก็ เรื่องอะไรอีกคะ คุณย่าได้สอนเรื่องการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากยาเสพติดใช่ไหมคะ จะได้ไม่เป็นค่าของยาเสพติดใช่ไหมคะ อันนี้ขึ้นไปข้อนู้นแล้ว เล่าวิธีการที่ทำให้ตู่และโอ ได้รับรางวัลการแข่งขันอ่านออกเสียงในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมการแข่งขันการออกเสียงใช่ไหมคะ ทีนี้ตู่และโอเนี่ยใช้วิธีนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนตามครูไปเลยนะคะ ก็คือให้สังเกตความข้างเคียงนะคะ และฝึกอ่านในใจก่อนจะอ่านออกเสียงคำนั้น นะคะ วิธีการที่ทำให้ตู่และโอได้รับรางวัลเนี่ยก็คือสังเกตความข้างเคียงและฝึกอ่านในใจก่อนจะอ่านออกเสียงคำนั้นนะคะ อันนี้นักเรียนเขียนตามครูไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นักเรียนคิดว่าตนเองมีความสามารถทางภาษาไทยในเรื่องใด นะคะคิดว่ามีความสามารถทางภาษาไทยในเรื่องใด นักเรียนอาจจะบอกว่า ลายมือสวยนะคะ หรือนักเรียนอาจจะบอกว่า อ่านกลอนเก่ง นะคะ หรือว่าตอบคำถาม จับใจความเนื้อเรื่องได้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเหมือนนักเรียนอ่านเรื่องแล้วตอบเนี่ยเขาเรียกว่าตอบใจความตอบจับใจความจากเนื้อเรื่องใช่ไหมคะนักเรียนก็บอกมาว่านักเรียนเนี่ยมีความสามารถในเรื่องใดหรือนักเรียนบอกว่านักเรียนจะเก่งด้านการอ่านออกเสียง การอ่านคำอ่านกลอน อย่างเงี้ยนะคะ หรือเล่านิทานบางคนอาจจะเล่านิทานเก่งก็ได้นี่เรายังไม่รู้จักกันทีว่าใคร เก่งด้านไหนนะคะเราก็สอนออนไลน์กันอยู่ ทีนี้เขาถามต่อค่ะ และมีอะไรที่จะต้องพัฒนาความสามารถทางภาษาไทยให้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่นักเรียนต้องการจะพัฒนานะคะ เช่นอยากพัฒนาในด้านไหนพัฒนาลายมือดีกว่า ลายมือไม่ค่อยสวยนะคะ อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ สรุปข้อ 5 ก็คือให้นักเรียนตอบสิ่งที่นักเรียนเนี่ย ทำได้ดีอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่นักเรียนต้องการที่จะพัฒนา นึกออกไหม ตอบมา2อย่างนะคะ ว่าสิ่งที่นักเรียนทำได้ดีคืออะไรนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องการที่จะพัฒนาคืออะไรนะคะ ได้ไหม อันนี้ก็จะไม่ฟิกคำตอบนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องตอบมาเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนทำมาตามที่ในวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวคลิปก็จะลงอังคารพุธนะคะ ตามเวลาในตารางเรียนเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพแล้วก็เม้นใต้ คลิปนี้พร้อมแจ้งชื่อสกุลแล้วก็เลขที่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ